การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รัฐบาลยืนยันแล้วว่าจะเปิดในช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมข้อมูลและระบบต่างๆนะครับ ซึ่งผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วก็ต้องลงทะเบียนใหม่เพื่อทำการคัดกรองเพื่อทำการทบทวนสิทธิ์รวมถึงผู้ที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีโอกาสลงทะเบียนใหม่เพื่อเข้ากระบวนการคัดกรองนะครับ ซึ่งก็ยังไม่สรุปว่าจะใช้หลักเกณฑ์เดิมจากที่เคยลงทะเบียนเมื่อสองปีก่อนแล้วหรือเปล่า หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ใดๆนะครับ ทีนี้จะพาไปดูหลักเกณฑ์เดิมที่ใช้ในการตรวจสอบในการคัดกรองคนที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีการตรวจสอบทั้งข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลครอบครัวนะครับ ซึ่งหลักการก็คือลงทะเบียนรายบุคคลก็คือทุกคนมีสิทธิ์ลงทะเบียน และบางส่วนก็จะใช้ข้อมูลของครอบครัวมาประกอบการพิจารณาด้วยคำว่าครอบครัวหมายถึงคู่สมรสและบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ตามข้อมูลของกรมการปกครองก็ยึดเอาข้อมูลของทางราชการเป็นหลักสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ถ้าเป็นบุคคลรายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และครอบครัวรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งการตรวจสอบเกณฑ์ครอบครัวหมายถึงการตรวจสอบทั้งของผู้ลงทะเบียนและครอบครัว ข้อที่สามต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวช ผู้ต้องขัง ผู้ถูกกักกัน ผู้ต้องกักขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงาน ลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ข้าราชการการเมือง สส สว ในส่วนของทรัพย์สินทางการเงิน ได้แก่เงินฝาก สลาก พันธบัตร และตราสารหนี้ภาครัฐ ถ้าเป็นบุคคลทรัพย์สินทางการเงินณวันที่ตรวจสอบต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และครอบครัวทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยต่อคนณวันที่ตรวจสอบต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ข้อที่หก ไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์ก็คือถ้าเป็นวงเงินกู้บ้านต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ถ้าเป็นวงเงินกู้รถต้องไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท และที่สำคัญก็คือต้องไม่มีบัตรเครดิต นอกจากนี้ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้ กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัว ห้องชุดต้องไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกินหนึ่งไร่ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องไม่เกินสิบไร่ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็คือบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวต้องไม่เกินยี่สิบห้าตารางวา ใช้ที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องไม่เกินสิบไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์เพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกินหนึ่งไร่นะครับจะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมดพื้นที่ทางการเกษตรไม่เกินสิบไร่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกินหนึ่งไร่นะครับอันนี้ในส่วนของรายบุคคล ส่วนรายครอบครัวในกรณีที่ผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวนะครับห้องชุดกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันต้องไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรต่อคน กรณีเป็นเจ้าของร่วมกันต้องไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตร ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกินสองไร่ ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องไม่เกินยี่สิบไร่สำหรับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งก็คือบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันต้องไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาต่อคนกรณีเป็นเจ้าของร่วมกันต้องไม่เกินยี่สิบห้าตารางวา ใช้อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องไม่เกินยี่สิบไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกินสองไร่จะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมดพื้นที่การเกษตรไม่เกินยี่สิบไร่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกินสองไร่นะครับซึ่งการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ลงทะเบียนขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ซึ่งก็คือหลักเกณฑ์รายบุคคลหากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคลโดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามเกณฑ์ครอบครัวถ้ามีในขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้คือหลักเกณฑ์เดิมที่ใช้ในการตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นปัจจุบันที่ใช้อยู่นะครับส่วนการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่เดือนมีนาคมสองห้าหกแปดจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงไปจากนี้หรือไม่ต้องรอข้อสรุปจากคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งต่อไปแต่ณตอนนี้เตรียมความพร้อมอย่างเดียวเปิดลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดทั้งผู้ที่มีบัตรอยู่แล้วและผู้ที่ยังไม่มีบัตรเพื่อทำการคัดกรองคุณสมบัติของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ปีสองห้าหกแปดครับ